เอา คลิปต่อมาพี่น้อง คลิปต่อมากะ หลังจากที่เฮาสานก่อกระติบข้าว นี่ล่ะ คือตอกเฮาเตรียมไว้ เฮาเอา 58 หมู่ เพราะว่าโตมัน อันนี้เอาไปเฮ็ดโตมัน 58 หมู่ เพราะว่าฝามันเฮาสานแล้ว แล้วมันได้ 60 หมู่ หมู่ละสองเส้น เพราะฉะนั้นข้างหนึ่ง แต่ละด้าน แต่ละด้านนี่ ด้านนี้ก็คือกัน ด้านนี้ก็คือกัน ตอกต้องใช้ตอกอัน ข้างละ 59 คู่ หรือ 58 คู่ สีดน้ำใส่จักหน่อย มันสิคายออก เอานับพี่น้อง แต่ว่าเฮานับเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ เฮาสิเช็คใหม่อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 โอเค 58 หมู่ท่อกันกับเฮาอันนับไม้ตอกก่อนเฮาสินะ เฮาก็นับไม้ตอกไปชุดหนึ่งละ ก่อนเฮาสิสานเฮาก็ได้นับไม้ตอกไว้ เช็คไม้ตอกไว้ ต้องได้สีดน้ำ คันบ่สีดน้ำบ่อยู่พี่น้อง มันตอกแห้งมันแล่นออก บัดนี้เฮาก็สิมาทำการจอดเด้อพี่น้องเด้อ จอด เฮาสานทางด้านนี้ แต่ว่าเวลาจอดเฮาสิโค้งเข้าด้านนี้ โค้งเข้าด้านนี้ เฮาสิโค้งเข้าแบบนี้ เอามาจดกันแบบนี้ มันสิจดกันอยู่แบบนี้ ปกติบางคนเขาเจ้าก็สิเอาอันเชือกหรือเอาไม้ตอกมัด แต่ว่าเฮาบ่มัดดอก เฮาสานเลย เฮาสานไปเลยพี่น้อง เฮาสานให้มันเป็นลายสอง ลายสอง เฮาขัดให้มันเป็นลายสองเลยก่อนนี่ ลายสอง ก็สิออกมาประมาณนี้ ยกหนึ่ง วางหนึ่ง ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วก็วางลงเส้นหนึ่ง ให้มันได้ลายสอง จัดเข้ากัน นี่ เป็นลายสอง จัดเข้าให้มันเป็นลายสอง อันนี้เราก็สานต่อไป ให้มันข้ามสอง สานกลับไปกลับมาน่ะ มันก็บ่ทันอยู่ดอก มันก็แล่นออกอยู่ แล่นออกกะอย่ามัน เวลาเฮาสานไปแล้ว เฮาก็จัดเข้าใหม่อีก เอาขึ้นมาบ่หมด เออ นี่มันจะค่อยสิหมดบัดนี้ นี่พี่น้อง มันเป็นลายสอง เหลื่อมตา เป็นลายสองแล้วข้าง มันอาจสิเหลื่อมตาจักหน่อย จัดเข้าเป็นลายสอง นี่เฮาก็อวยทางด้านนี้ อวยด้านนี้ขึ้นมา อวยด้านนี้ขึ้นมา ก็มาสานคือเก่าหั่นล่ะ ตอกมันตูดออก มันเข้าบ่จอดกัน เวลาเฮาสานมันสิแล่นออก แต่ว่ากะอย่ามัน เฮาก็จัดเข้าเอา บัดเฮาสานแล้ว เฮาก็เดินเส้นนี้ก่อน คือนี่ วางลงไปเส้นหนึ่ง แล้วก็ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง วางไปเส้นหนึ่ง ก็ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง เฮาก็ยู้เข้ามาใส่กัน ยู้เข้ามาใส่กันว่ามันถืกลายมันบ่ มันถืกบ่ลายสอง มันสิเหลื่อมตาจักหน่อยพี่น้อง กล้องมันตอบ มันอันนั้นแสง มันย้อนแสง เดี๋ยวเฮาสินั่งมุมใหม่ เฮาสินั่งมุมใหม่ มุมนั้นมัน กล้องมันย้อนแสง พี่น้องอาจสิบ่เห็นคัก นั่งย้ายมุมใหม่ นี่เอา บัดนี้เห็นชัด ชัดบัดนี้ นี่ล่ะ พอมันเป็นจั่งซี้ เฮาก็มักยกเส้นหนึ่งวางเส้นหนึ่ง แต่ว่าข้ามสองก็คือเก่า วางลงไปเส้นหนึ่ง วางลงไปอีกเส้นหนึ่ง วางลงไป วางลงไป ก็วางนี้ วางนี้ แล้วก็วางนี่ลงไป วางลงไปทีละเส้น ให้มันข้ามสองเลยพี่น้อง วางขึ้นมาปั๊บ พอมันขึ้นมาปั๊บ เฮาก็จัดเข้าบัด เฮาก็จัดเข้าหากัน กดมันเข้าหากันพี่น้อง มันบ่อยากแล่นดี มันเปียก เฮาใส่น้ำมันเปียก มันก็บ่อยากแล่นดี จัดเข้าไป จัดเข้าไปมันก็เข้าคือเก่าหั่นล่ะ จัดเข้าหากัน จัดเข้าหากัน มันก็ได้ลายมัน นี่ หม่องนี้ จัดเข้ามาใส่กัน กดเข้าไปจนกว่ามันสิได้กัน บัดนี้เราก็มาอวยข้างนี้ อวยข้างนี้เราก็จัด มันบ่เข้าหากัน เราก็ใส่เล็บมือนี่ล่ะ จัดเข้ามา เอาจัดเข้าหากันแล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้ ได้ลายมัน ได้ลายมัน มันก็สิเข้ากันเบิด เป็นลายเดียวกันไปเลยบัดนี้ หม่องจอดกับหม่องบ่จอดมันก็สิเป็นลายเดียวกันไปเลย บ่ได้ยาก เฮาก็มาหัดส้นนี้ไว้ซะก่อน เฮาหัดส้นนี้ไว้ซะก่อน เอาไม้ตอกมามัดส้นมัน กล้องมันก็สิบ่ค่อยแน่นปานใดเด้อพี่น้อง แนวมัดแขนคอไว้ซื่อ เพราะว่าเฮ็ดเพื่อว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นมุมกล้องที่ชัดๆ ใกล้ๆ จั่งซี้นะ เฮาก็เลยเอากล้องมาแขวนเอิกไว้ ประมาณนี้ อันนี้เฮาก็มาจัด เนื่องจากว่าเฮาก่อนี่ เฮาก่อแปดเส้นนี่ เฮาเฮ็ดหกลายก็ว่าแม่น หรือสามลายนี่ มันสิเป็นลายไปจั่งซี้ มันเป็นสามลาย แต่ว่าเฮาส่ำกันกับเฮาสานไปกลับหกเที่ยว บัดนี้เฮาก็สิมาขยาย เฮาสิมาขยายลายสองนอนนี่ออกให้มันกว้างออก กว้างออกเป็นข้างละสองลาย กว้างออกข้างละสองลาย ข้างละลาย ลายหนึ่งมันไปกลับ สานออกไปกลับข้างละเที่ยว เนี่ย สานขึ้นมาทางนี้ก็ไปกลับ ทางนี้เฮาก็สิสานไปกลับคือกัน แต่บ่ซั้นมันก็สิ แค้วมันน้อยโพด ลายสองนอนมันสิน้อยโพด เฮาก็เลยขยายออก สานไปกลับ สานไปกลับมันก็สิได้เท่ากับลายหนึ่ง เฮาสานไปกลับ เพิ่มลายสองนอนหรือว่าลายไส้ตันนี่ล่ะ บางคนเขาเจ้าก็เอิ้นลายไส้ตัน คันลายอันสองนอนนี่มันน้อย เวลาเฮาพับมันก็บ่งามปานใด เพราะว่าตอกมันเส้นน้อย มันได้เพิ่มลายเข้าไป แต่ว่าคันตอกเส้นใหญ่ๆ หั่น ส่ำเฮาก่อไว้นี่ก็ได้แล้ว บ่ได้เพิ่มลายยาก เอาเลย อันนี้มันตอกเฮามันเส้นน้อย คันเฮาบ่เพิ่ม เวลาพับแล้วมันสิน้อยๆ บ่งาม บ่สมดุลกันปานใด ฉะนั้นเฮาก็เพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นจักหน่อย ลายสองบ่ยากดอกพี่น้อง ยกหนึ่งวางหนึ่งข้ามสองไปแล้วก็แล้ว เว้าพื้นลายสองนี่ พุ้นละ เฮาเคยสานตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือพุ้นละ <laughs> เพราะว่าบางโรงเรียนนี่ก็หัดเฮ็ดเป็นวิชาเรียนอยู่ในห้องเรียน สานลายสอง สานจอด แล้วก็สานกลับอีกเที่ยวหนึ่ง บัดนี้สานกลับมาฝ่ายนี้ บัดนี้ สานกลับมาฝ่ายนี้ เพราะว่าเฮาสิสานไปกลับ สานไปกลับมันสิได้ลายหนึ่งพอดี สำหรับมือใหม่ที่บ่ทันเคยสานก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ที่สานเป็นสานเก่งแล้วก็บ่ได้เบิ่งยากดอก คันเพิ่นสานเป็นแล้ว อันนี้เฮาเฮ็ดเพื่อมือใหม่ที่บ่ทันได้เคยสาน คิดอยากสาน คิดอยากสานลองเบิ่ง อยากเรียนรู้ลองเบิ่ง ก็เฮ็ดเอา เบิ่งเอา เฮาก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าก็เพื่อผู้เข้ามาใหม่เรื่อยๆ ผู้ที่เป็นแล้วก็ถือว่าผ่าน ผู้ที่เข้ามาใหม่อยากเบิ่งอยากเป็นก็เรียนรู้นำกันไป ยกขึ้นมาเส้นหนึ่งก็วางลงเส้นหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าให้มันข้ามสอง ข้ามสองประมาณนี้ จัดเข้าไป ข้างนี้ก็ถือว่าเฮาสานแล้วสองลาย สองเที่ยวไปกลับ ลายหนึ่งเป็นสองเที่ยว สองเที่ยวไปกลับ สิเอิ้นลายหนึ่ง สานแล้วมันสิออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราฉีดน้ำใส่จักหน่อย ฉีดน้ำใส่จักหน่อย ถืกน้ำเข้าไปจัดก็ฝืด จัดแล้วมันก็บ่แล่นออก ที่สำคัญนี่คือตอกก็สิบ่หัก เพราะว่ามันแห้งคัก มันร้อนคัก แต่ว่าคันยามหนาวยามฝนแท้บ่ต้องใส่ก็ได้น้ำ คันใส่น้ำแล้วมัน เวลาเราสานมันจัดที่ดีอยู่ แต่ว่าเวลามันตอกแห้งแล้วมันสิห่าง ก็สิออกมาเป็นลายหนึ่งนี่ดิ เฮาสานไปกลับมันก็สิเป็นลายหนึ่ง เป็นลายลูกศรแหลมมาทางนี้ นี่ล่ะ สานไปกลับ ต่อไปเฮาก็สิสานลาย สานลายอัน สิเฮ็ดเป็นลายอิหยังก่อนล่ะ ตกกาบ เพราะว่าเฮาสานนี่ได้แล้ว ข้างนี้เฮา เวลาเฮาอวยมาสานไปนี่ เฮาจั่งค่อยสานใหม่ ข้างนี้เฮาสิสานเป็นลายตกกาบไปเลย ตกกาบเริ่มจากสองนอนไปเป็นสองยืนนี่ เฮามาตกกาบซะก่อน ตกกาบจากลายสองนอนมาเป็นสองยืนนี่ เฮาสิยกสองวางสองพี่น้อง มันสิเป็นการยกสองวางสอง ให้มันข้ามสองข้ามสาม นี่ ยกสองเส้น ยกขึ้นเลยเนี่ย เอาจ่งไว้สองเส้น แมงวันตอม ให้จ่งไว้สองเส้น เวลาเฮาวางลงไปสองเส้น มันก็สิเป็นเส้นหนึ่งข้ามสอง เส้นหนึ่งข้ามสาม คือยกสองวางสองไปเลย คันเฮาเริ่มจากสองนอนไปหาสองยืน แต่ว่าคันเริ่มจากสองยืนไปหาสองนอน สิได้ยกหนึ่งวางหนึ่ง ตกกาบ เฮาสิยกเส้นหนึ่งวางเส้นหนึ่ง คันเริ่มจากตอนสานสองยืนไปหาสองนอน แต่ว่าคันเริ่มจากสองนอนไปหาสองยืนนี่ ก็สิแบบนี้ ตกกาบ ก็สิยกสองวางสอง ยกสองวางสองให้มันเป็นเส้นที่แรกข้ามสอง เส้นที่สองข้ามสาม ข้ามสองข้ามสาม แล้วก็สิเปลี่ยนไปเป็นลายสองยืนได้บัดนั้น อย่าลืมว่าคันเปลี่ยนจากสองนอนไปเป็นสองยืนนี่ ยกสองวางสอง แต่ว่าคันเปลี่ยนจากสองยืนไปเป็นสองนอนมาเนี่ยกลับกัน ยกหนึ่งวางหนึ่ง แต่ว่าข้ามสองข้ามสาม สิออกมาแบบเดียวกันนี่ล่ะ แต่ว่ามันสิเป็นวาง ยกเทื่อละเส้น วางเทื่อละเส้น มันสิเป็นลายขวาง ให้พี่น้องเข้าใจตามนั้น เปลี่ยนจากสองยืนไปเป็นสองนอน เปลี่ยนจากสองนอนไปเป็นสองยืน ลายมันสิคือกัน แต่ว่าวิธีสานมันบ่คือกัน อันนี้เปลี่ยนจากสองนอนไปเป็นสองยืน เปลี่ยนจากสองนอนไปเป็นสองยืน ยกสองวางสอง แต่ว่าให้มันข้ามสองข้ามสาม แต่ว่าคันเปลี่ยนจากสองยืนไปเป็นสองนอนนะ ยกหนึ่งวางหนึ่ง ให้ข้ามสองข้ามสามคือกัน เส้นหนึ่งข้ามสอง เส้นหนึ่งข้ามสามไปซี้ มันสิออกมาลายแบบเดียวกัน แต่ว่าวิธีสานบ่คือกัน สำหรับมือใหม่ มือใหม่ที่บ่ทันสานเป็น อยากเรียนรู้ก็เข้าใจตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าใจตามนี้ นี่ละลายตกกาบ หลังจากเฮาตกกาบแล้วมันก็สิเป็นสานลายสองยืนบัดนั้น แต่ว่าก็อาจสิเป็นคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ส่ำนี้ซะก่อน ลายสองยืนก็จั่งค่อยเบิ่งคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ นี่แหละพี่น้อง ตกกาบ ตกกาบจากลายสองนอนสิไปเป็นลายสองยืน เอาตกกาบ สิเปลี่ยนลาย ลายสองนอนไปเป็นลายสองยืน ยกสองเส้นวางสองเส้น ยกสองเส้นวางลงสองเส้น อัน วางลงสองเส้นแม่น แล้วสิเป็นข้ามสองข้ามสาม ยกขึ้นสองวางสอง ยกที่แรกให้มันเหลืออยู่สองเส้นนั่นล่ะ ให้มันเป็นลักษณะข้ามสอง เส้นแรกข้ามสอง เส้นที่สองข้ามสามจั่งซี้ล่ะ ข้ามสองข้ามสามจั่งซี้ล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปว่ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ